ศาสนาพุทธไม่ใช่ศาสนาที่จะยั่งยืนหรอกนะ เป็นศาสนาของคนที่มีบุญจริงๆมีบารมีจริงๆถึงจะเข้าใจได้ คนส่วนใหญ่ก็ยังต้องใช้เวลาอีก สะสมเรียนรู้ชีวิตต่อไป จนกระทั่งเห็นว่านอกจากทุกข์ไม่มีอะไร นอกจากทุกข์ไม่มีอะไรเกิดขึ้นไม่มีอะไรตั้งอยู่ไม่มีอะไรดับไป เห็นอย่างนั้นนะจิตถึงจะพ้นจากขันธ์ เพราะฉะนั้นต่อไปความทุกข์เกิดขึ้นอย่าไปเกลียดมัน ในร่างกายเราอย่างเงี้ย มันเจ็บป่วย อย่าเสียอกเสียใจ อย่าไปเกลียดชังร่างกายด้วย อย่าไปรักอย่าไปหวงแหนมันด้วยดูอย่างที่มันเป็นร่างกายจริงๆมันเป็นอะไร มันก็เป็นวัตถุ เป็นก้อนธาตุดินน้ำไฟลม ดินน้ำไฟลมมันมีมาตั้งแต่ก่อนเราจะเกิดแล้ว มันเป็นสมบัติของโลก เรามายืมเขาใช้ชั่วครั้งชั่วคราวเนี่ยดูลงไปอย่างนี้ เวลามันเจ็บป่วยทุกข์ทรมานนะดูลงไปในร่างกายเนี่ย มันของโลกไม่ใช่ของเราหรอก เจ้าของเขาส่งคำเตือนมา ด้วยความเจ็บป่วย ด้วยความแก่ด้วยความเจ็บ นี่เป็นคำเตือน จากธรรมชาติจากเจ้าของร่างกายนี้ ว่าเขาจะเอาคืนแล้วนะ ถ้าเรายังหวงแหนสมบัติที่ยืมเข้ามาใช้เราก็จะทุกข์มากนะความทุกข์ จะอัปเกรดจากความทุกข์ทางร่างกายมาสู่ความทุกข์ทางจิตใจ ถ้าเรียนรู้ลงในกายให้มากพอแล้วกายก็แค่วัตถุ ใจมันยอมรับได้เจ้าของเขาจะทวงแล้วเขาส่งสัญญาณเตือนแล้วด้วยความเจ็บด้วยความแก่อะไรเงี้ย ก็ยอมรับสภาพเขาทวงแล้วคืนเข้าไป ใจเขาไม่หวั่นไหว